นะคะคุณซีนอนถามมาว่าประกันสองบวกไม่มีใบขับขี่คุ้มครองไหมครับนี่ก็เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะคะสำหรับกรณีที่
อืมอ่ะให้ครูเอตอบมั้งครับ
ใครก็ตามที่เราใช้ประกันภาคสมัครใจแบบที่มีความคุ้มครองในการซ่อมรถของเราคือชั้นไหนมั่งชั้นหนึ่ง ชั้นสองบวกและชั้นสามบวกนะคะสามประเภทนี้เนี่ยจะให้ความคุ้มครองในการซ่อมรถคันเอาประกันด้วยทีนี้เงื่อนไขเขาจะกำหนดไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าจะไม่คุ้มครองในกรณีที่ผู้เอาประกัน เป็นฝ่ายผิดแล้วไม่มีใบขับขี่นะคะแต่ไม่คุ้มครองในที่นี้หมายถึงว่าไม่ซ่อมรถให้กับเราในเหตุที่เราผิดแล้วเราเนี่ยไม่มีใบขับขี่แต่ถ้าเกิดว่า มีทรัพย์สินของคนอื่นเสียหายหรือมีคนได้รับบาดเจ็บจากความผิดของเราหมวดของการรับผิดบุคคลภายนอกยังทำงานปกติแปลว่าประกันของเราจะยังไปช่วยจ่ายให้คู่กรณีทั้งในเรื่องของคนและเรื่องของสินไหมในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆแทนเราและแม้ว่าตัวเราเองที่เป็นฝ่ายผิดแล้วเราไม่มีใบขับขี่เนี่ยค่ะได้รับบาดเจ็บ หมวดในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลของคนในรถก็ยังคงทำงานปกติเลยอืม
ครับ แต่กรณีที่เราเป็นฝ่ายถูก
ฟังดีๆนะ
นะครับ เราเป็นฝ่ายถูกร้อยเวรบอกอ่ะคุณถูกนี่เอ้าไม่มีใบขับขี่เหรอ
ค่ะ
นะครับ ยังได้รับการซ่อมนะ เพราะว่าเหตุการณ์นั้นเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิด
เขาเรียกว่าไม่ได้ถือเป็นความประมาทของผู้เอาประกัน
ครับนะฮะเพราะฉะนั้นตัวประกันเราเองเนี่ยนะครับ
อืม
ยังไงก็ต้องซ่อมรถเราก่อน